สวัสดีครับพบกับปู่ชอบเล่าช่วงเล่าสู่กันฟังและการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวของสาวเสียงดีจากมหาสารคามน้องกีตาร์นิภาพรให้กับ FC แฟนคลับน้องกีตาร์ได้รับทราบสำหรับคลิปนี้ขอส่งต่อความน่ารักของน้องกีตาร์นิภาพรกับการโพสต์ขอบคุณทุกกำลังใจที่มีให้กับน้อง2งานที่ผ่านมาเป็นงานที่จังหวัดหนองคายและจังหวัดขอนแก่นที่หนองคายน้องโพสต์ขอบคุณพร้อมภาพไว้ดังนี้ขอบพระคุณมาลัยและช่อดอกไม้งานวัดป่าหลวงจังหวัดหนองคายมากๆค่ะแฮชแท็กกีตาร์นิภาพรบ้านฮักกีตาร์นิภาพร และงานที่ขอนแก่นมีข้อความว่าขอบพระคุณมาลัยงานกาชาดบ้านไผ่ขอนแก่นจากทุกๆคนรวมถึงทุกคนที่ส่งกำลังใจมาให้กันนะคะฮักแหงทุกๆคนเด้อค่ะแฮชแท็กกีตาร์นิภาพรบ้านฮักกีตาร์นิภาพร นี่ก็เป็นการโพสต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้น้องกีตาร์นะครับส่วนคิวงานตามตารางในวันนี้น้องมีซ้อมวงนะครับก็ขอให้น้องกีตาร์มีความสุขในทุกๆวันเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ปลอดภัยตลอดทุกๆการเดินทางนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบการอัปเดตความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับสาวเสียงดีจากมหาสารคามน้องกีตาร์นิภาพรไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องกีตาร์นิภาพรและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับปู่ชอบเล่าด้วยนะครับ ขอบคุณครับ